สวัสดีค่ะวันนี้ เราจะมาเล่นทรายให้ดูนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาทรายใส่เข้าไปในนี้นะคะ นี่ค่ะ
อื ม อันนี้มันเป็นรูปอะไรคะเนี่ย
รูปปลาดาวค่ะเดี๋ยว
มันปลาโลมาไม่ใช่เหรอคะ
ปลาโลมา
<chuckles>
ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดูค่ะ
โอ้โห อุ้ย มันว่ายน้ำเหรอ
อืมอืม
เออ
อืม
<chuckles> ว้าว
อืม อืม
ว้าว เล่นข้างนอกยุงเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวระวังยุงกัดยุงกัดด้วยนะคะ
ใช่ เพราะว่าถ้ายุงกัดเนี่ย จะเป็นไข้เลือดออกนะ เด็กๆ
ใช่ค่ะใช
เพ่ราะฉะนั้นแล้ว เราก็เลยมี สเปรย์ฉีดกันยุงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เล่นตอนเย็นน่ะ นี่ Aleeza ใช้ ของอะไรเนี่ย ของคินดี้
ของชินดี้
สเปรย์กันยุงออร์แกนิกกลิ่นลาเวนเดอร์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอมไหม
หอมมากเลย
โอ้ แล้วโลมาได้ยังคะ
โลมายังไม่ได้
ยังเหรอ ยังไม่พัวลงอีกเหรอ พัวยัง
แป๊บนึงนะคะ
หน้าบ้าน Aleeza มี มีเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
มาความเลยไหม
คว่ำเลยสิ ปุ้ม โอ้มาดูกันว่ามันจะเป็นโลมาหรือเปล่า เขาก็อันนี้ก็ ฮึบ ว้าว เป็นโลมาไหม หางมันขาดไหม <laughs> แล้ววันนี้
ลูกกระตาให้
แล้ววันนี้ Aleeza ขอไปเล่นทรายก่อนนะ
วันนี้ Aleeza ขอไปเล่น มันสวัสดีค่ะขอกดติดตามให้ช่อง
บาย
Aleeza story ด้วยค่ะบ๊ายบา
<laughs>
ย